ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวเล็กๆ ที่มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย และตัวผม ตั้งแต่เด็กผมจะได้รับการสั่งสอนอยู่เสมอว่า ให้เป็นคนที่อ่อนโยน และคอยมอบความรัก ความเมตตาให้แก่ผู้อื่น และคุณพ่อคุณแม่ยังสอนอีกว่า ในสังคมนี้ยังมีคนที่ยากลำบาก และรอคอยความช่วยเหลืออยู่อีกมาก ถ้าอยากจะช่วยพวกเขาเหล่านั้น เราจะต้องโตไปเป็นคนเก่ง และเป็นคนดี เพื่อที่จะได้ไปอยู่ในจุดที่สามารถมอบโอกาส และให้ความช่วยเหลือแก่คนที่กำลังทุกข์ยากได้ ดังนั้นจงสร้างพื้นฐานชีวิตตนเองให้ดี ท้ายสุดเมื่อชีวิตของเราดีแล้ว เราก็จะมีพลังที่จะส่งต่อสิ่งดีๆให้แก่คนอื่นได้ และคนเหล่านั้นก็จะคอยส่งต่อสิ่งดีๆที่เป็นพลังบวกให้แก่กันต่อๆกันไป และนั่นเองเป็นเรื่องดีๆที่บ้านของผมมอบให้กับผม และผมก็อยากจะส่งต่อเรื่องดีๆนี้ให้กับทุกคนเช่นกัน